สวัสดีครับ พ้อกันยามมื้อแลง ช่วงแลงๆ ก็ โอ้ ข้าวเหลืองอำลามแล้ว พี่น้องเอ๋ย สิได้เกี่ยวข้าวแล้ว ทางไต้หวันก็ได้ มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องคนไทย โอ้ เพิ่นอยู่ท่งอยู่ท่า เพิ่นเฮ็ดหยังซั่นเด้ โอ้ คือหล่นหลายแท้ข้าว ข้าวเพิ่นหล่นหลาย ลมวีวี หัวลมอวยแล้วพี่น้อง ไต้หวันก็ได้ เอ้ย เนี่ยบักส้ม ส้มปอกยากๆ นี่ มันปอกง่ายบ่เหลือ ส้มปอกยาก เออ เฮว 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 ซาวไฮ่ซาวนาบ่เนี่ย มาอยู่ไต้หวันก็ได้ โอ้ ขยันขันแข็งแท้วะ โอ้ ก่อน มองเพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าพี่น้อง เพิ่นมีพื้นที่ เอาแก้เมื่อย มาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นเฮ็ดแต่งานดอก บ่ว่างบ่อันนั้นแล้ว เนาะ แก้เมื่อย
ไปก่อน เมื่อย
แก้เมื่อยตัว น้ำบ่ท่วมบ่ละ ฝนตกมา คันสิปลูกผักอะ
บ่ว่าแล้ว
ฮะ บ่ อ่ะ เอาบัด
นี่เนี่ยแหละ
บ่มีอัน มันบ่มีห้องน้ำที่ข้างพุ่นครับ
บ่
คนไต้หวันนี่แหละ
เด้ ควายมันน่ะ ควายหนูตัวนั้น พี่น้อง ควายหนู ควายหนู เอา คือยังเห็นองค์เดียกอยู่พุ่น พี่ มันเฮ็ดหยัง ไปใส่เบ็ดบ่ มันสิไปใส่น้ำบ่
แต่บางร้าน
ฮะ ไปใส่บางร้าน มันเคยไปบ่ มันเคยไปใส่กับเจ้าสิ โอ้ กะเพราพุ่นน่ะ อันนั้น ผักอีตูข่อยหักไปมื้อนั้นติดงามมาเด้ได้กินสองเทื่อแล้วเด้เด็ดดอกกำลังแตกงาม ว่า ข่อยสิเอา อันนี้ไปปลูกอยู่นี่ กำลังเอา กระถางขึ้นมากำลังดินขึ้นมาพี่น้อง ก็เข้าไปยองยองใส่กระถาง ผักกัน กระแยงกำลังได้เด็ดสองเทื่อแล้วเด้ผักกระแยงก็ได้ กำลังแตกขึ้นหลายๆ เวลามีบ่อยากพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเอิ้นว่าจะมันอึดจะมันอยาก ยามมีบ่อึดบ่อยาก ยามมี
มันก็บ่ถือเนาะยามนี้สิสิอยาก
<laughs> ขุดเหยี่ยเดียนจะไปใส่เบ็ดพี่น้อง เปลี่ยนแผนการ เคยไปเอาอันเคยตึกแต่แห กินปลาเบ็ดลองเบิง เพิ่นคือว่าหมานแท้หมานแท้ คันบ่ได้ไปนำคันไปนำสิเป็นจังได สมคือเพิ่นซาเพิ่นลืออยู่ว่าหมานแท้หมานแท้
ตีผู้ไปน้ำอีกแล้วทำอะไร
ว้ายมันตีผู้ไปนำ <laughs> บ่มีวะนะ หน่อไม้ ก็หน่อไม้พี่น้อง ก็หน่อไม้
กำเตบางร้าน
เบิ่งไปเบิ่งอันองค์เดียกกันนะมัน พาพี่น้องไปเบิ่งองค์เดียก คนเวียดนามสิไปใส่บังลั่นว่าซั่นกังว่า มันหา เพิ่นก็หาอันนั้นคือกัน โรงงานเดียวกันกับกัง你好，你做什么？有吗？有没有？哦，有多吗？有吗？哦，这得这个没有啊，苏马哪里啊？โอเคอะ ใส่เดือนพี่น้อง ใส่เดือนใส่เบ็ด ใส่เดือนใส่เบ็ดคือกันล่ะเธอก็ได้ใส่บังใส่เอียนกินเอียนคือกันล่ะ คือกันล่ะกับคนไทย หาอยู่หากินคือกันล่ะกับคนไทย โอ้ เหนียว บักสีดาพี่น้องบักสีดา ใหญ่ขึ้นมาเพิ่นเน่าเป็นแมง สีดา สีดา ผัว อันนั้น เมียตัว <laughs> คิดบ่ออกซ้ำ ไปพี่น้องไปตามไปใส่เบ็ด บรรยากาศแรงๆ เนี่ยน้ำคลองสิล่ะเนี่ย ใส่เบ็ดใส่บังลั่น ลองเบิ่ง เป็นจังใด บรรยากาศพี่น้องเอ้ยน้ำ เขาโค้งเขาคลอง โอ้ยไผมาลักเกี่ยวเขาเนี่ยแต่เฮิงนี่ โอ้ มาลักเกี่ยวเขาก็บ่บอกกันนี่ไหมโอ้ นก อัน เอี่ยงมาหลายสิพี่น้อง บรรยากาศแรงๆ บรรยากาศแรงๆน้ำไต้หวัน คุณสุมาศเจ้าเก่าเวลาเดิม นี่บางลั่น นี่แหละปลาวังหันน้ำดินต่ำอยู่ นี่ ที่มีปลาดุกปลาหยังอยู่ด้วยเนาะ ซิดเบ็ดตะกี้ นี่แหละพี่น้อง บางลั่นก็มี บางลั่นสั้นๆนี่แหละ พอ PVC เฮ็ดเอา ผู้ใดสารงานะ คือสารเป็น สารงา งาบางลั่น <laughs> ใส่จังซี่ สู้เข้าไป เอาท่า เอาหอย ใส่เดือน เป็นเหยื่อมัน มากับคนต่างชาติ มากับคนต่างชาติบ่เป็นคนไทยเด้พี่น้อง แก้วเด้ นี่
ตามให้มันกินตาม
เชิญผู้ เชิญผู้ย่ง那个里面的对呀，不用不用不用那个一个一个，เอาเปลือกออกดิ ไปพี่น้องใส่บังแล้วหนทางย่างกันน้อยๆ เผลอบ่ได้ตกน้ำแล้วเด้ ใส่บัง กับบรรยากาศแลงๆ ลมว่อยๆ มันก็หาอยู่หากินคือกันกับบ้านเฮา หาคือกัน 有水吗？里面有吗？有水吗？里面啊？没有。 ไปเบิ่งอาวาส อาวาสลงไปใส่คือกัน ปลาไหลมันก็มักของเหม็นๆ น่ะนะ กะปูตายจั่งซั่น มักของเหม็นของคาว อาวาสกำลังใส่ บ่แม่นหม่องเคยใส่บ่นี่ บ่
มันลงน้ำบ่
บ่แล้ว เอาไว้เทิงนั่นแหละ ก้นเงิงกระเดอโลดแหละ ลมว่อยๆ ลมบีบี บรรยากาศยามมื้อแลง มากั้งเอาเบ็ดมาใส่ ไปใส่ตอนใด ปลานิลนอนซะก่อนว่าติ ฮู้จักอยู่ว่าปลานิลสินอนตอนใด ได้จักบั้งล่ะ
ใต้เป็นสีที่ดีด้วยเนี่ย
ฮะ
ใต้เป็นหมูยังดีเลย
ว่า โอ้ หมอน่ะคือว่ามาใส่พี้ มันแรงมันดีกว่ากันอยู่นี่ แรงมันดี ย่างนำคันปูน เผลอไว้เด้พี่น้อง เผลอว่าตกน้ำต่ำเลยเด้ โอ้ ใบบักไส้ไหม เอ้า มีฮอดบักอือตัวทางในนี่ไหม โอ้ โอ้ มะระขี้นก พี่น้อง เออ เข้าท่า ของ เออ คักแล้ว วันเสาร์อาทิตย์ บ่ได้เฮ็ดงาน หาอยู่หากินจังซี่แหล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ซื้อหลายมีแต่นอนหลายก็เจ็บหลังปวดเอว ผู้เพิ่นมัก ปลาไหล น้ำบ่ลึก น้ำไม่ลึก